สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มายืนอยู่ในไร่อ้อยนะครับ ไม่แห้งเฉาไม่แห้งเหี่ยวเขียวสวยงามครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเกษตรกรครับเพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับไร่อ้อยนะครับเกษตรกรที่ปลูกไร่อ้อยเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าปุ๋ยก็แพงเนาะนะครับแล้วก็ราคาอ้อยก็ไม่ได้สูงนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเธอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลย
สนทนาอินลีค่ะ
อ้าวนะครับพี่สนเนาะตรงนี้อยู่ตำบลอำเภอจังหวัด
ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อืมนะครับเขมราฐจังหวัดอุบลที่เห็นเราใส่เสื้อหนาวๆกันอย่างนี้อุณหภูมิหนาวมากครับท่านผู้ชมอุณหภูมิเท่าไหร่ครับตอนนี้
สิบสี่องศาค่ะ
สิบสี่องศาครับหนาวมากขนาดตอนเที่ยงนะตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับแล้วก็มีฝนตกมาด้วย นะครับเพิ่งตกมาได้กี่วันเองเนี่ย
ตกเมื่อคืน
ตกเมื่อคืนนะครับไม่มีฝนนะครับช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาไม่มีฝนเพิ่งมีเมื่อวานนี้เองนะครับอ่ะตอนนี้ ไร่อ้อยที่เราเห็นทั้งหมดกี่ไร่ของพี่สน
สิบหกไร่ค่ะ
สิบหกไร่ใช่ไหมครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ สองเดือน
สองเดือนพัน
พันธุ์ขอนแก่น
พันขอนแก่น เสมอกันสวยงามมากเลยครับอ่าที่ถืออยู่นี้เอามาใช้ใช่ไหม
เอามาใช้ค่ะ
อ่าทำไมถึงตัดสินใจใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีปุ๋ยเป็นแพงหรือไง
ปุ๋ยแพงประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ
<laughs> ปุ๋ยแพงนะครับดังนั้นเกษตรกรก็ต้องหาทางเลือกและทางออกเนาะเพื่อที่จะลดการใส่ปุ๋ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เอ่อทราบมาว่ารอบที่แล้วก็ใช้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วผลลัพธ์ของรอบที่แล้วเนี่ยนะครับได้อะไรบ้างยังไง
ได้อ้อยเยอะกว่าเดิมค่ะ
โอ้ได้เยอะกว่าเดิม
น้ำหนักน้ำหนักดี
น้ำหนักดีเนาะ
ค่ะ
นะครับน้ำหนักดีอ่ะรอบนี้ตั้งใจเห็นบอกว่าตั้งใจจะใช้แบบเต็มที่เลย
ค่ะ
อ่านะครับพี่สนฉีดเองไหมใช้เองไหม
ใช้เองฉีดเองเลยค่ะ
โอ้ดีเลยเนาะก็จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อเราด้วย
ค่ะ
นะครับ เอ่อทำไมถึงตัดสินใจใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ของเราครับ
ประหยัดต้นทุน
อืม
และได้ผลดีค่ะ
อืมคิดว่าประหยัดต้นทุนได้ผลดี
ค่ะ
นะครับอ่ะโอเคนะครับ นะครับก็ คิดว่าถือว่าเป็นทางเลือกทางออกที่ดีให้กับเกษตรกรไร่อ้อยเนาะ
ค่ะ
ลดต้นทุนนะครับแล้วก็ผลผลิตเนี่ยได้แน่นอน
ค่ะ
แล้วคิดว่ารอบเนี้ยเราจะใส่ปุ๋ยมากขึ้นหรือน้อยลงฮะ
น้อยลงค่ะ
น้อยลง
ค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ก็จะใช้โฟที
อืม <laughs> เพราะจะใช้โฟที <laughs> ปุ๋ยปุ๋ยมันแพง
ปุ๋ยแพง
<laughs> สู้ไม่ไหวแล้วตอนนี้เกษตรกรเจอราคาปุ๋ยแพง
โอ้ยสอบละพันกว่า
ฮะเท่าไหร่ฮะตอนนี้
พันสองค่ะ
โอ้โหราคาปุ๋ยแพงมากครับท่านผู้ชมอ่ะนะครับทางออกทางเลือกของเกษตรกรครับที่ทำไร่ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มันเนี่ยนะครับไร่อะไรก็แล้วแต่หรือปลูกอะไรก็แล้วแต่ทางออกมาเรียบร้อยแล้วครับนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เลือกที่จะลดต้นทุนนะครับนะครับแล้วก็ส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตได้จริงวันนี้ผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณนะครับชาวไร่อ้อยนะครับพี่สนของเราครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ